ท่านผู้ชมคะดิฉันมาสั่งช็อกโกแลตเย็นหวานน้อยนะคะที่ Café Amazon for Chance สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะที่นี่นะคะบาริสต้าและพนักงานเป็นผู้พิการทางการได้ยินค่ะซึ่งบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ นะคะเปิด Café Amazon for Chance แบบนี้นะคะสิบเอ็ดสาขาแล้วค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ด้อยโอกาสได้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ Café Amazon for Chance สร้างโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆให้มีอาชีพที่มั่นคงและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ครอบครัว ท่านผู้ชมคะรสชาติก็เหมือน Café Amazon สาขาอื่นๆปกติทั่วไปนะคะบาริสต้าที่นี่เนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยิน
ใช่ค่ะ
แล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
มีศักยภาพเหมือนคนปกติเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะมาทำงานตรงนี้เขาต้องไปฝึกอบรมที่ศูนย์ไอก้าก่อน เพราะว่าทาง โอ อาร์ อยากให้ผู้พิการทำงานได้เหมือนร้านทั่วไปค่ะ
คือหมายถึงว่าบาริสต้าทุกคนที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยต้องไปเรียนก่อน
ใช่ค่ะ
เรียนการชงกาแฟชงเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นเหมือนหลักสูตรปกติเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนนี่เป็นผู้พิการทางการได้ยินไหมคะ
มีเป็นทั้งคนปกติครึ่งหนึ่งแล้วก็ผู้พิการอีกสี่ท่านค่ะ
อ๋อเรียกว่าประกบหนึ่งต่อหนึ่งเลย เวลาที่ลูกค้ามาสั่งออเดอร์แบบนี้ จะมั่นใจได้อย่างไรว่าภาษามือที่สั่งไปเนี่ยมันตรงกับออเดอร์รับออเดอร์ที่ถูกต้องไหมอ่ะ
ทาง โอ อาร์ เขาได้นำเทคโนโลยีระบบสองหน้าจอมา support ทั้งผู้พิการแล้วก็ลูกค้า โดยการให้ลูกค้าได้สามารถตรวจสอบเครื่องดื่มที่ถูกต้องพร้อมกับตรวจสอบเงินทอน
หมายถึงว่าทางฝั่งที่เรายืนสั่งออเดอร์เนี่ยก็จะมีหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งให้เรา
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราสั่งภาษามือไปเราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าที่เขาคีย์ออเดอร์มาเนี่ยตรงกับที่เราสั่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
สามารถกดสะสม Blue Card ได้ด้วยตัวเองเหมือนกันแล้ว feedback ลูกค้าที่มาอุดหนุนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ลูกค้าเขาให้ความสนใจกับภาษามือมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าอยากรู้ว่าแต่ละเมนูเนี่ยต้องสั่งเป็นภาษามือยังไง
แต่ละท่านที่มาเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ภาษามือแล้วก็ได้มีความภูมิใจนะคะที่ได้ให้โอกาสผู้ที่พิการทางการได้ยิน ทำงานตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เขาได้มีงานทำมีชีวิตที่ดีขึ้น
เดี๋ยวเราขอคุยกับน้องๆที่เป็นบาริสต้ากันด้วย มาคุยกับน้องๆบาริสต้านะคะที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินและผู้พิการทางการเรียนรู้นะคะจะถามเขาว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้ทำงานนะคะ
ดีใจค่ะ ทำงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ มีความภูมิใจขอบคุณค่ะ
มีความภูมิใจที่ได้ทำงานนั่นเองนะคะ บาริสต้าเจเจรู้สึกอย่างไรที่ได้ทำงานที่นี่คะ
ดีใจมากๆที่ได้ทำงาน ชง กาแฟให้ลูกค้าดื่มครับผม
ค่ะ
ลูกค้าดื่มก็มีความอร่อย ผมเป็นออทิสติก พูดได้แต่เชื่องช่วยฟัง
อ๋อใส่ที่หูพูดได้สื่อสารได้
ครับ ครับ
เก่งมากก็เป็นความสุขของผู้ที่ได้มีโอกาสในการทำงานนะคะผู้บริหาร โอ อาร์ บอกว่าได้นำความสำเร็จของธุรกิจร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนทั้งในประเทศและต่างประเทศมาสร้างคุณค่าให้สังคมด้วยการพัฒนาทักษะการทำงานให้แก่ผู้ด้อยโอกาสสามารถเรียนรู้ฝึกปฏิบัติการเป็นบาริสต้าตามมาตรฐานของร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนค่ะ
เราร่วมกับบริษัทสานพลังนะครับมุ่งมั่นในการที่ดูแลนะครับคนสังคมและชุมชนนะครับวันนี้เราให้โอกาสคนก่อนนะฮะเนื่องจากว่าน้องๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้โอกาสจากสังคมนะว่าจะเป็นเรื่องการทำงานต่างๆวันนี้เราให้โอกาสเขาเนี่ยหลายๆครั้งที่มาคุยเขาเนี่ยเขาดีใจมากว่าอดีตเนี่ยเขาต้องพึ่งพาครอบครัวแต่วันนี้นะครับเขามีรายได้ที่เพียงพอที่เหมาะสมสามารถที่จะกลับไปจุนเจือครอบครัวได้ด้วยเราก็มองว่าเป็นโปรเจกต์ที่ให้โอกาสคนนะครับในการอยู่สังคมอย่างยั่งยืนเราก็เลยจะตั้งใจว่าคงขยายให้อย่างต่อเนื่องครับ
ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ Café Amazon for Chance ขยายตัวไป สิบเอ็ด สาขา ให้โอกาสกลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน กลุ่มผู้พิการทางการเรียนรู้ ผู้สูงวัย ทหารผ่านศึก และกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอื่นๆในอนาคตค่ะ